รู้ไหมครับ นี่คือสิ่งที่ครอบครัวคุณต้องเจอทุกวัน แม้ว่าคุณจะป้องกันตัวเองอย่างดีแล้ว ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ นี่คือคุณสมหมาย จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาจับไปที่มือจับ ก็อาจจะเจอเชื้อโรคที่ติดมาจากสมพร ถ้าเขาใช้มือผลักที่กระจก ก็อาจจะเจอเชื้อโรคที่ติดมาจากสมชัย แล้วถ้าใช้สติกเกอร์ Airpurity นี้ล่ะ โอ้เห็นแล้วเพลีย เขาใช้กันแบบนี้ แค่ติดในจุดที่ต้องการ สาร Antimicrobial ใน Airpurity จะฆ่าเชื้อโรคทันที เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หยุดเชื้อโรคที่ต้นตอ ไม่ส่งต่อไวรัสและแบคทีเรีย สติกเกอร์ Airpurity ติดทุกจุด หยุดทุกเชื้อโรค จะมั่นใจได้อย่างไร ว่าสิ่งที่คุณจับปลอดเชื้อโรคจริงๆ และนี่คือคุณสมร เธอกำลังช้อปปิ้ง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอจับรถเข็น เธออาจจะโดนเชื้อโรคที่ติดมาจากสมสวง หรือติดเชื้อโรคที่มาจากสมศักดิ์ แล้วถ้าใช้สติกเกอร์ Airpurity นี้ช้อปปิ้งล่ะ
แอปเปิ้ลสองลูก ส้มสองโล ไป
จะให้ไปไหน
ไป
เฮ้ยไม่ตกใจหมด
เอ๊ะ หรือลองพูดเกาหลีวะ
เจ๊เขาใช้กันแบบนี้ครับ แค่ติดในจุดที่ต้องการ สาร Antimicrobial ใน Airpurity จะฆ่าเชื้อโรคทันที เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หยุดเชื้อโรคที่ต้นตอ ไม่ส่งต่อไวรัสและแบคทีเรีย สติกเกอร์ Airpurity ติดทุกจุด หยุดทุกเชื้อโรค แม้จะเว้นระยะห่าง และจะมั่นใจได้ยังไงว่าปลอดภัยจริงๆ นี่คือสมทรง เธอชอบนั่งที่คาเฟ่
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
ไม่ใช่คาเฟ่แบบนี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเหลืออีกตั้งมุกหนึ่งปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแหลงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารมีย่อยแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่กะอังพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่เมืองอันหนองคายไอ้น้องพี่จะเกิดแล้ว
จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามือสมทรงโดนโต๊ะตัวนี้ สมทรงอาจจะได้รับเชื้อโรคจากผม <laughs> จนอาจจะนำเชื้อโรคไปติดที่มือของเธอ และอาจจะนำเชื้อโรคกลับไปติดแม่ของเธอ แค่ติดในจุดที่ต้องการ สารแอนตี้ เออฮะ สาร Antimicrobial ใน Airpurity จะฆ่าเชื้อโรคทันที เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หยุดเชื้อโรคที่ต้นตอ ไม่ส่งต่อไวรัสและแบคทีเรีย สติกเกอร์ Airpurity ติดทุกจุด หยุดทุกเชื้อโรค